สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to แม่ต้อม Vlog นะคะ ก็วันนี้วันอังคารนะคะ วันที่ไม่ได้ทำงานเนาะยังอยู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีนัดกับสาวๆ ไปทานอาหารกลางวันกันในเมืองในโคเปนเฮเกนเนาะ ก็จะพาไปวันนี้เป็นร้านไทย ร้านไทยที่แบบ จัดว่าเด็ดเลยนะสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่คือต้องไปนะคะ จะเป็นแบบร้านไทยขายอาหารไทยอีสานอะไรเงี้ยส้มตำต้มแซ่บอะไรเงี้ยเมนูเด็ดของเขานะคะ ชื่อร้าน บ้านแก้ว ก็ร้านนี้มันจะอยู่ในตัวเมืองเนาะอยู่หลังสถานี Central Station ของโคเปนเฮเกนค่ะ แล้วแถวนั้นมันจะมีเป็นร้านเอเชียร้านไทยขายของไทยขายของเอเชียอะไรพวกนี้ด้วย ก็แม่ต้อมก็กะว่าจะไปซื้อของไหนๆก็ไปแถวนั้นแล้วก็จะไปซื้อของไทยเข้าบ้านด้วยเลย ไปดูกันนะ เดี๋ยวพาไปชิมอาหารแซ่บๆ โอ้ยลอง walk นิดนึงสิ น้องมิ้นกับขิมนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวกันวันนี้ โอ้ยทำไมกล้องเบลอๆ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
สกปรก
น้ำตก
ดูดีมาก
กลิ่นหอมมาก
หอมไอเนี่ย อะไรนะขึ้นช่ายอ่ะ
ขึ้นช่ายกระเทียม
เนื้อเปื่อยลูกชิ้น
น้ำตก
ของเราเย็นตาโฟช้าสุด เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา นำไปก่อนได้เลย
อืม
อ่ะ พวง เรียกว่าพวงใช่ไหม
พวงพริก
เออ <laughs> ทำไมน้องพวง นี่ ก็อร่อยนะ
เป็นซองเหรอ
มันก็กลมกล่อม
ซื้อมาเหมือนกันซื้อมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ลองครั้งที่แล้วทำเอง
เย็นตาโฟมาเลย
ตอนเด็กๆกิน
เร็วค่ะ วันนี้มาทาน มื้อกลางวันเนาะกับน้องมินแล้วก็ขิม แนะนำน้องมินก่อนน้องมินก็ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวใส่ช่องใส่ชื่อช่อง
ใส่ช่องแนะนำสิชื่ออะไรชื่อช่อง
ชื่อมิลลินเดนสตอมค่ะ first name แล้วก็ last name
จะบอกว่าช่องน้องแบบ ควรค่าแก่การดูน้องตัดวิดีโอดีงามนะคะก็เป็น inspiration ให้แม่ต้อมทำเหมือนกันเพราะว่า แบบดู
ความอวยกันนี้
เอ้ยได้จริงๆคือดูช่องน้องแล้วแบบเฮ้ยมันดีอะไรเงี้ยเพลงเพิงตัดเติดอะไรแบบดีงาม
ตั้งใจ
ก็ตามไปดูนะสำหรับถ้าใครอยากบอกว่า เที่ยวเดนมาร์กหรืออะไรเงี้ยเพราะบ้านนี้เขาสายเที่ยวสายกิน คือมาอยู่เดนมาร์กแค่2
แต่เรา
ปีกว่าแต่คือไปเที่ยวไปกินอะไรมาเยอะกว่าเราที่อยู่มา10 ปีมาก ก็เดี๋ยวไปดูนะคะก็วันนี้
เราเป็นสายเที่ยวแบบครอบครัวเพราะฉะนั้น vlog เที่ยวของเราก็จะแบบไม่เหมือนแบบ vlog ท่องเที่ยวคนอื่นที่เขาจะมีข้อมูลอะไรแน่นๆหรือแบบสิ่งที่ควรจะทำหรืออะไรเราจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะยังคาดว่า
ส่วนเพื่อนขิมก็ไม่ได้มี vlog
เดี๋ยวลง channel ไว้ให้ตรงนี้
ก็วันนี้มากิน อาหารไทยเนาะที่ร้าน บ้านแก้วนะคะก็เป็นไงบ้างวันนี้เราสั่งอะไรกันไปเน้นก๋วยเตี๋ยวเนาะวันนี้มาอยากกินก๋วยเตี๋ยว หมดแล้วอ่ะไม่ต้องชี้
ไม่มีอะไร
<laughs> แต่ว่ามีรูปก่อนหน้านี้ไปแล้วก็อะไรนะเส้นเล็ก
เส้นเล็กหมูน้ำตก
อันนี้เป็นเนื้อน้ำตก
น้ำตก
อร่อยไหมบอก
เนื้อเปื่อยน้ำตกก็หมดไปแล้วชามก็ไม่มีไปแล้ว
อะไรดีอะไรดีเส้นดี
เส้นดีเส้นเหนียวนุ่มเหมือนที่ไทยเลย
เส้นดี
น้ำซอสปรุงเปื่อย
เนื้อก็เปื่อยด้วย อืม
โอเค work ก็ทางนี้ก็สั่งเป็นเย็นตาโฟนะคะก็น้ำซอสของเขาทำเองก็อร่อยซึ่งปกติเราไม่ได้มากินพวกก๋วยเตี๋ยวนะร้านนี้มันจะดังเป็นอาหารอีสานเนาะ
เออ
จะแบบว่าพวกส้มตำต้มแซ่บกระดูกหมูหรืออะไรเงี้ยปลาทอด
อืม หมูกรอบก็ดี
สมุนไพรหมูกรอบ
เออ
เมนูง่ายๆอย่างคะน้าหมูกรอบแต่คือนัวแบบมากนะคะ
อืม
ก็แต่วันนี้เรากินกันไม่ไหวแล้วเพราะว่าแบบจานใหญ่มากเลยสั่งส้มตำมาอย่างส้มตำเหลือคิดดู
ปกติเคยเหลือไหม
ไม่แต่จะไม่พอ
<laughs> เออ
<laughs> แล้วไม่แล้วความใจดีของเจ้าของร้านคือเขาเอาไอ้นี่มาให้เรากินด้วยมึงมินโชว์หน่อย
เหลือชิ้นสุดท้ายเลย
เป็นแบบแอปเปิลเขียวแบบคลุก อะไรนะพริกเกลือ
พริกเกลือ
คือไทยสไตล์มากอะอร่อยมากนะคะ
แค่ชายตามอง ได้มา
ให้คะแนนเท่าไหร่วันนี้
ดูจากถ้วยแล้วก็ต้องให้เขา10แล้วล่ะเขากินของเขาแบบเกลี้ยงมาก
<laughs> โอเคโอเคค่ะก็เนาะไม่มีอะไรแหละแค่นี้เนาะวันนี้ก็วันนี้มาเน้นเมาเน้นไลน์ไม่ได้มาเน้น vlog เท่าไหร่ เจอกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ไปทานมื้อกลางวันกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปรับเด็กๆกลับมาจากที่อนุบาลแล้วเหมือนกัน ก็ที่บอกว่าจะแวะไปร้านไทยเนาะร้านเอเชียซื้อของซื้อขนมอะไรเงี้ย ก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนิดนึงว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง จริงๆ รอบนี้ไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไรเยอะแยะเนอะพวกเครื่องปรุงซอสเซิร์ชอะไรที่บ้านเราก็มีอยู่แล้วก็แค่ไปซื้อขนมกรุบกริบเนาะก็ได้มาไม่เยอะนะคะ ก็ดูคร่าวๆแล้วกัน อย่างแรกอันนี้เป็นแป้งเบา ที่จะมาทำเหมือนเป็นแบบแซนด์วิชเบาที่จะมีใส่ไส้ข้างในใส่ซอสใส่ผักอะไรเงี้ย ก็อันนี้คุณสาก็ชอบทานมากนะคะ อันนี้คือ ข้าวต้มมัดไส้กล้วย อร่อยนะ คือแบบเป็นแบบ frozen มาใช่ไหมเวลากินเราก็แค่เข้าไมโครเวฟ ซึ่งมันออกมาก็อร่อยเหมือนกินที่ไทยเลยใช้ได้ มะเขือเปราะ แป้งทำเค้กนะคะ แป้งบัวแดง อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ เป็นคนชอบทานอะไรพวกแบบสุกี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็ใส่วุ้นเส้นใส่อะไรทุกอย่าง เฮ้ย ว่าไปลืมซื้อวุ้นเส้น เออ นั่นแหละ ก็คือเป็นคนจะบอกว่าอะไร คือมีอะไรเหลือๆในตู้เย็นผักเผือกอะไรก็ใส่ๆแล้วก็ต้มๆ แล้วก็แค่ใส่ซอสนี้ไปก็กินได้เลย คือแบบสะดวกมากเวลาที่แบบคิดอะไรไม่ออก หรือว่าอยากจะล้างตู้เย็นนะเนาะ สุดท้ายเป็นซาลาเปาไส้เผือกนะคะ พอดีเราเป็นคนชอบกินเผือกมาก เห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเผือกๆก็ ชอบนะคะ ก็เท่านี้วันนี้ ก็โอเค นี่ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารให้เด็กๆแล้วนะคะ ยังไงมาเจอกัน vlog หน้านะจ๊ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย